สวัสดีทุกท่านครับ ในโปรแกรม เอ็กตรีม karaoke ฮาร์ดล๊อค นะครับ มีเครื่องมือหนึ่งนะครับ ที่เป็นเครื่องมือที่อำนวยความสะดวกนะครับ ให้กับ หลาย ๆ ท่านนะครับ ก็คือ เครื่องมือที่เรียกว่า Net Remote Server นะครับ ก็คือมันจะเป็นแอปหนึ่งนะครับ ที่ลงในโทรศัพท์ ที่เป็น แอนดรอย นะครับ เดี๋ยวผมจะออกก่อนแล้วกันนะครับ ประมาณ ออกก่อนนะครับป๊อป แอปที่ว่าคือ ตัวนี้นะครับ เห็นไหมเนาะนี่ นี่นะครับ Extreme Net Remote นะครับ ลงแอปเดี๋ยวจะให้ แนบลิงก์ไปนะครับ แล้วก็ เราก็เรียกตัวนี้ขึ้นมานะครับ ที่หน้าจอนะครับ คลิกขวาที่หน้าจอแล้วก็เครื่องมือครับ เครื่องมือ เลื่อนมาสุดท้าย Net Remote Server นะครับ ปั๊บขึ้นมาแล้วก็จะได้หน้าต่างนี้นะครับ เสร็จแล้วมันจะให้ใส่เลข ไอ พี นะเป็น ไอ พี address นะครับเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ขึ้นมาก่อน ปุ๊บ มานะครับ เปิดขึ้นมา กดปุ่มตรงมุมนี้นะครับ เพื่อให้มัน มาในแนวนอนนะครับ สมมุติผม stop ก่อน ที่จอนะครับ ยังไม่ connect ถ้ายังไม่ connect นะครับ ที่มุมนี้นะครับจะเป็นสีแดง ผมจะอธิบายแถวบนก่อนเนาะแถวบนในโทรศัพท์นี้นะครับ อันนี้คือยังไม่ connect นะครับ ถ้า connect ปุ๊บ มันก็จะให้ใส่เลข ไอ พี นะครับ เลข ไอ พี ใส่เลข ไอ พี ที่ให้ตรงกันกับจอนะครับ เลข ไอ พี ต้องตรงกันกับจอ แล้วก็ ใส่รหัสให้ถูกต้อง เมื่อเรา connect ได้นะครับ ไฟสถานะที่จอตรงนี้ก็เป็น สถานะ connect สีเขียวนะครับ ออยู่ที่จอก็เป็นสีเขียวนะครับ แต่จอไม่รู้เห็นหรือเปล่า นะครับ สีเขียวนะครับ แล้วก็ที่จอก็ปิดได้เลย เพื่อเราจะ control เพลงนะครับ ทีนี้ในโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็โอ้ผมจะชี้ยังไงนี่ ตัวนี้เป็นมิกเซอร์นะครับ แถวนี้เล็กนิดหนึ่งนะครับ มิกเซอร์นะครับ นี่อันนี้มิกเซอร์นะครับ Mixer playlist playlist ก็คือรายการเพลงครับ รายการเพลงที่เรา add เข้ามา Search นะครับ ตรง Search นี่ก็คือเราจะพิมพ์รายการเพลงนะครับ เห็นไหมปึ๊บ สมมติว่าผมพิมพ์ เอ็ก เอ็ม เค แอล ศูนย์ มันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ที่จอก็ขึ้นเหมือนกัน ตรงนี้ก็ขึ้นเหมือนกัน ที่มือถือก็ขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเลื่อนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ อ่านี้เป็นใจนักเลงเนาะ เลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย นะ สังเกตว่าที่หน้าจอมันก็เลื่อนไปนะครับ เจ้าตากถ้าจะเอาก็ add นะตรงนี้นะครับ add พอ add ปุ๊บมันก็จะถามว่าจะ add เข้ามาในซองลำดับที่เท่าไหร่ ให้มันเรียงมาเรื่อยๆเลยเนี่ยครับ ถ้าจะเล่นเพลงไหนก็กด play นะครับ กดที่ชื่อเพลงนั้นกด play นะครับ ก็เล่นแล้ว ความดังรวมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มุมนี้นะครับ เนี่ยสังเกตที่จอว่าเวลาเราลดมันก็เพิ่มหรือลดตามนะครับ เนี่ยฮะ อ่ะเอาลดเบาๆไว้ก่อน อ่านะครับ Play stop อันนี้หยุดนะครับ หยุด stop หยุด อ่า play ถ้า play ก็เริ่มใหม่นะครับ ถ้า pause นี่คือหยุดหยุดไว้แล้วก็จะเล่นต่อก็เล่น อ่าจะเล่น pause ไว้ก็เล่นต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ restart คือเริ่มใหม่ restart ปุ่มนี้เริ่มใหม่ครับ เริ่มต้นใหม่ ถ้า end นี่คือหยุด แล้วต่อด้วยเพลงใหม่ครับ ก็เหมือนในแป้นพิมพ์นะครับ อ่าต่อไปแถวนี้นะครับ อ่าลบคีย์ครับคีย์ลบคีย์บวกตรงนี้นะครับ อ่าลบ บวก อ่าอันนี้ความเร็วนะครับ tempo นะครับ tempo อ่า tempo ลบ อ่า อ่า tempo เร็วขึ้น กดยากนิดนึง อ่า อันนี้ fill in เหมือนส่งกองนะครับไม่ได้ใช้ครับ ก็มาหน้า mixer search แล้ว preset นี่อะไร preset preset ก็คือเลือกชุดกลอง เลือก preset นะครับ เลือกชุดกลองได้นี่ อันนี้ทั่วไปนะครับ ผมเลือกทั่วไป อ่า lyric lyric เนี่ยครับ ก็คือ จะดูเนื้อเพลงที่ที่จอ control ด้วยนะครับ ก็แสดง lyric ได้นะครับ นี่ครับ กลับมา ปุ่มนี้ light ก็คือการ control ไฟนะครับยังยังเรายังไม่ได้ใช้ control control ไฟได้ในนี้เลย แต่ต้องใช้กับ ดีเม็ก นะครับ แล้วก็เลื่อน กีตาร์เบาไปไหมกีตาร์นะครับกีตาร์ light สองโซโล่ นะฮะ mixer playlist นะครับ นี่ครับก็เป็นการอำนวยความสะดวกนะครับ ในกรณีที่เรา เล่นร้องกันสบายๆเป็นกลุ่มไม่อยากลุกไปคีย์เพลงนะครับ ก็เชื่อมต่อด้วยแท็บเล็ตหรือโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่เป็น แอนดรอย นะครับ เชื่อมต่อกันได้เลยระหว่างตัว control นะครับกับ ที่จอนะครับ เครื่องมือนี้เรียกว่า Net Remote Server นะครับ ที่มีใน เอ็กตรีม Karaoke ฮาร์ดล๊อค ครับผม อยากเล่นเพลงไหนก็เอาแตะที่เพลงนั้นแล้วก็กด play ครับ อ่ะประมาณนี้สำหรับ Net Remote Server นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ